ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง อู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง จักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรม หรือ จักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลาง ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดของกาย พระต้นธาตุต้นธรรมทุกพระองค์ ศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของ ที่อยู่ ของ พระต้นธาตุต้นธรรมหรือพระบรมพุทธเจ้า ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ดึงดูดบ่อเกิด เกิดแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ทำให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ มีแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุ ประกอบรวม เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นดวงธรรมเป็นแผ่นฌาน ร่างกายของ ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่รวมกัน เป็นจักรวาลแต่ละจักรวาล ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมทุกธรรม เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุทั้งหมด ทั้งธาตุละเอียด ธาตุหยาบ ธรรมกิเลส หมายถึง ธรรม โลภโกรธหลงเป็นธรรมไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เป็นความรัก เพื่อรวบรวม รักษากิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรมกิเลส ธรรมกิเลส ทำให้ ธรรมทั้งหมด ถูกดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมกิเลส ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมกิเลส เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดของธรรมกิเลส ธรรมกิเลส หมายถึง ธรรมอกุศลธรรมา รวมกับธรรมอัพยากตาธรรมา รวมกับธรรม ที่ไม่ใช่ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นความหมายของธรรมกิเลสธรรมกิเลส ที่เข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ธรรมกิเลสดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมกิเลส มีแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส อยู่ในศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยที่ธรรมกิเลส ดึงดูดบ่อเกิดกำกับบังคับควบคุม ให้อยู่ในอำนาจกำลังของธรรมกิเลส ธรรมกิเลส เดินทางมาตามส่วนของธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นร่างกายของ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็น ลักษณะมหาบุรุษที่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำกิเลสดึงดูดบ่อเกิด ทำให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีกระแสธรรมกิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้มนุษย์เป็นอมนุษย์ ทำให้สิ่งของ ซึ่งเดิม เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นแผ่นฌาน เป็นดวงธรรม เกิดเป็นสิ่งของ ร่างกายของ มนุษย์ สัตว์สิ่งของรวมกันอยู่ เป็นจักรวาล แต่ละจักรวาล ที่ร่างกาย มนุษย์ สัตว์ สิ่งของ มีกิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เป็นอบายภูมิ ทำให้เป็นภพภูมิ ตามการบังคับควบคุมของกิเลส ที่ทำให้แตกแยกในตัวเองแตกแยกซึ่งกันและกัน ของ ชีวิตเป็นยังอยู่ มนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำกิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้มนุษย์ สัตว์สิ่งของอยู่ในโครงสร้างกทมขอ ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เพื่อให้เป็นพื้นที่ของกิเลสเข้าแทนพื้นที่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จักรวาลมนุษย์หมายถึงโลกมนุษย์ รวม กับ นรกรวมกับโลกัน รวม โลกมนุษย์ นรกโลกัน หมายถึง จักรวาลมนุษย์ ร่างกาย ของ อวกาศ รังสีแสงเสียง คลื่น ในแต่ละความถี่ พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบดิน ฟ้า น้ำ วัตถุสิ่งของ สสาร เป็นโครงสร้างของธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่มีธรรม ทั้งหมด ไหลเวียนอยู่ในธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ธาตุทั้งหมด เชื่อมโยงถึงกัน ธรรมเดินทาง ไปตาม ธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ดึงดูดบ่อเกิดให้ ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของธรรม ทำให้ธาตุ เกิดเป็นเครื่องจักรหยาบ เป็นพลังงาน หยาบ ที่เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดของธรรม ทำกิเลส ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส โครงสร้างแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส ก ท ม ข อ ก หมายถึง กิเลส กิเลสที่เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นร่างกายของมนุษย์ สัตว์ สิ่งของ ที่รวมกันอยู่ เป็นจักรวาล เป็นจักรวาลมนุษย์ สิ่งของ ที่เป็น อวกาศ ดวงดาว สสาร รังสีแสงเสียง พลังงานทั้ง ละเอียด ทั้งหยาบ คลื่น ในแต่ละความถี่ เป็นธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ถูกกำกับบังคับควบคุมด้วยธรรม ทั้งหมด ที่อยู่ใน ธาตุ ที่ทำทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน เพื่อให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมของตนเอง ดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุ เกิดเป็นธาตุ ตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดของธรรมของตนเอง ก็หมายถึง กิเลส ที่อยู่ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธาตุทั้งหมด เชื่อมโยงถึงกัน ทำให้ร่างกายของ มนุษย์ สัตว์สิ่งของ มีธาตุเชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ให้ธรรมทั้งหมด เดินทางไหลเวียน ไปตามส่วนของธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบที่เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ร่างกายของ มนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของ ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบร่างกาย ของมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ ร่างกาย ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารเป็นพืช เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ก ท ทย่อมาจากเทพบุตรเทพธิดา ของกิเลส หมายถึง ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของที่ กิเลสบังคับกำกับควบคุม ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตาม ธรรมกิเลส สร้างเลี้ยงรักษา ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า เป็นอบายภูมิ เป็นพื้นที่ของกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ รวบรวมรักษากิเลสไว้ในร่างกาย รวบรวมรักษาธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของกิเลสไว้ในร่างกาย ดำเนินชีวิต เพื่อเป็นพื้นที่ของกิเลส มีความรัก ของธรรมกิเลส มีความรักรวบรวมรักษากิเลสรวบรวมรักษาธาตุที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม ก ท ม มย่อมาจากมัจจุ มัจจุ หมายถึงความตาย ทำกิเลสทำให้ตาย ตายจากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรมกิเลส ที่ทำให้ เกิดซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีกิเลสอยู่หนาแน่น มีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก รวมอยู่ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขออยู่มาก ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่ ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารเป็นพืชเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกทม ข ขอย่อมาจากขันธะ ขันธะแปลว่าร่างกาย ที่มี กิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ร่างกายไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่เป็นไปตามธรรมกิเลส ที่เป็นสภาพ เจ็บป่วย ทุกข์ระทมสมสาร เสื่อมสลาย ด้วยธรรมกิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของกทม ขอ ออย่อมาจากอภิสังขาร อภิแปลว่าใหญ่แปลว่ามากแปลว่ารุนแรงสังขารแปลว่า ร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ทำให้ร่างกายเสื่อมสลาย ตายจากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิตเป็นยังอยู่เกิดขึ้นด้วยธรรมกิเลส อภิสังขาร เป็นภัย จากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลสเป็นภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง ทำลายทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อภิสังขารเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ที่ ทำกิเลสทำให้ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ธรรมกิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลสกทมขอ ทำให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ทำให้เกิด เป็นอบายภูมิ ทำให้เกิด มิจฉาอาชีพห้าลักษณะเกิดบูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของเพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ